เป็นบรรยากาศตีใบอ้อยครับก้อนในคนตัดเป็นของ ไร่ย่อยเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหละครับก็สะดวกดี ลดการเผานะครับเนี่ยเราก็พยายามทำทุกวิถีทางครับ รักสิ่งแวดล้อมเนี่ยครับให้เนี่ย <coughs> ขออภัยครับ นี่แหละประมาณนี้แหละรถไถบียี่สิบเอ็ด ขีบอ้อยจนถึงสี่ทุ่มนะครับ นี่เป็นอีกแปลงนี้ก็จะหมดนะครับแล้วก็ไม่ใหญ่ครับแปลงนี้ จากงานสองงานนี่แหละแล้วก็ เหลืออีกสิบกว่าไร่นะครับ ยี่สิบกว่าไร่ ก็จะหมดแล้วฤดูกาลนี้นะครับ นี่เป็นไร่อ้อยบรรยากาศในไร่อ้อยของช่องจาตุรงค์ การเกษตรนะครับ เป็นส่วนของน้องชายครับไปเบิ่งว่าพี่น้องว่ามัน ได้ไปสิเบิดแล้วล่ะได้อยู่สองเที่ยวบางแปลงนี่ น้อยๆนะครับ <coughs> โอ้ยเป็นวัดแดดเดี๋ยวเดี๋ยว เปียก้นเก่าครับลุงคุณกับพยายาม ช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตรนะครับขอ นำท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่นะครับ งานไร่งานนานะครับ ให้ของน้องไส้ครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ รอบแรกละ เดี๋ยวต้องใส่หน้ากากให้พี่น้องพุ่นไหล คนไทยรอบสองแล้วล่ะครับคนลือไปแล้ว ด้วยเหตุผลอย่างนั้นนะครับเราก็ เอ๊ะแต่เราก็ ค่อนข้างที่จะ ด้วยความเคารพนะครับ บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ ช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตรครับ ขอนำท่านผู้ชมครับ มาพักผ่อนหย่อนใจมกับมรสุขชาวบ้านนะครับ กับบรรยากาศในไร่นะครับให้ เดิมเป็นไร่มันนะครับเป็นห้วยบงเก้าศูนย์ที่ลงสู่จอนะครับผ่าน สายตาท่านผู้ชมไปแล้วล่ะครับ โอ้ยนวลดีแท้พี่น้องเอ้ย เนี่ยนะครับ ดิน ปลูกมัน ก็จะมีแต่บรรยากาศอย่างนี้แหละครับ บรรยากาศของการดิ้นรนเอาตัวรอดของมนุษย์นะเนาะ นะครับ ยังอากาศยังไม่หนาวนะครับกำลังดีนะครับ กุละเดี๋ยวเดี๋ยวย่ำลงเกี่ยวของอะไรสิเริ่มหนาวแล้วน้ำสิบกล้าอาบน้ำหมดแล้วนะครับ นะครับ พื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีเรานะครับก็ นะครับประกอบไปด้วยส่วนใหญ่จะเป็น พื้นที่ทางด้านการเกษตรนะครับ เป็นอาชีพหลักของประชาชนนะครับ เพื่อนลำด้วยอยากให้อ้อยกันเนาะ นะครับ ปีนี้ละตันเราเท่าไหร่วะพี่น้องนะครับ พันสี่ร้อยเขาบอกว่าไปพันฮอดพันหกอยู่เด้ เบื้องต้นเด้เบื้องต้นเด้บ่เป็นราคาเบื้องสุดท้ายเด้ เบื้องสุดท้ายนี่มีอีกเด้ นะครับแต่ว่าร้อยยี่สิบบาทต่อตันเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับ ท่านรัฐมนตรีเอกนัฏท่าน เพิ่งรับตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวถ้าบ่ได้เนี่ยเขาจะไปชุมนุมประท้วงอีกแล้ว นะครับเอกนัฏท่านท่านรัฐมนตรีเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเพิ่นใจเขาจ่ายเงินนะครับเงินร้อยยี่สิบบาทต่อตันเป็นจูงใจนะครับ ให้เกษตรกรตัดอ้อยนะครับเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแต่ว่ามาณบัดนี้นะครับมันไหลมาผ่านมาอยู่ รัฐมนตรีสองคนแล้วนะครับ เพราะท่านได้อนุมัติอยู่นะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ ครับ รถไถใหญ่ นะครับ เดี๋ยวนี้มันเป็น เอ็ม เก้าแปด นะครับจาก เอ็ม เก้าแปด ก็สิเป็นหนึ่งร้อยแปดบ้างนะครับหนึ่งร้อยแปดแล้วก็ร้อย แล้วก็ข้ามไป ซูเปอร์บิ๊กครับแม็กร้อยสามสิบห้าตู้แอร์นะครับดีเซล common rail นะครับ เดี๋ยวซูมกันไปยังไงนะครับ เป็นบรรยากาศกำลังเตรียมแปลงดินนะครับเตรียมดินนะครับ บ่อ้อยกับมันแหละครับมีอยู่สองอย่างนะครับ เพิ่งขึ้นจากลมครับ ฝุ่นเยอะครับนึกถึงเกษตรออฟอะนะครับ แดดร่มลมตกครับแดดร่มลมตกแดดร่มลมตกนะครับสีหนาวกับบ่หนาวสีฮ้อนกับบ่ฮ้อนพี่น้องนะครับบรรยากาศกำลังดีนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่เราโละจาก มันพันห้วยบงแก้วศูนย์นะครับ ทีมงานช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรได้เก็บกู้ไปนะครับปรากฏว่าประสิทธิภาพดีพอสมควรนะครับ นะครับแล้วก็มันเป็นแปลงอ้อยครับ ที่ แปลงอ้อยนะครับ ที่รถคีบนะครับ อีกระแปลงเฮ้าคีบอยู่นี่แหละนะครับ ซึ่ง มันได้อ้อยต่อ ต่อเดียวไหมพี่น้อง มันไม่ได้ต่อซ้ำเนี่ย นะครับ ก็เลยแชร์ภาพให้ดูนะครับว่าก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้นะครับในไร่ในช่องก็ ก็ตามสมฐานานุรูปนะครับก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับแต่ว่ายังขาดอยู่ก็คือรถตัดอ้อยนะครับเพราะว่าอ้อยเราไม่ได้เยอะนะครับไม่ได้มีขนาดหรือปริมาณเพียงพอที่จะ ต้องไปทำ ซื้อรถตัดอ้อยนะครับ แต่ว่าเห็น เอฟ เอ็ม World นะครับตัว ร้อยกว่าแรงม้านะครับมันจะคล้ายๆตัว คูโบต้า เอช เอช เก้าห้า นะครับ ราคามันอยู่ล้านห้าพ่อเบิ้งได้เห็นเขาจะไปตัดอัน นะครับตัดอ้อย ตัดท่อนพันเนี่ยครับมันใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ใช้ได้ดีเลยแหละ แต่ว่าสิ่งที่กำลังสงสัยก็คืออะไรมันจะมีมีมีเพียงแค่ไหนนะครับไม่ได้โจมตี สินค้าเขานะครับผมว่าดีเพราะว่าผมตามดูอยู่ว่า นะครับโรงงานที่อยุธยานะครับ เขาสร้างเขาสร้างเสร็จนะครับ แล้วเขาก็จะมีการตั้งสายการผลิตนะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะนำเข้ามาแล้วมาประกอบที่นี่ไหมนะครับนั่นก็หมายความว่าความแน่นอนความมั่นคงทางด้านอะไรนะครับคิดว่ามีแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบนะครับถ้าเทียบรถจีนนะครับในระดับเดียวกันกับกับกับรถของญี่ปุ่นนะครับของค่าย สีส้มอย่างสยามคูโบต้าเนี่ยนะครับ มันยั่วยวนใจมากนะครับราคาราคาล้านล้านสามล้านสี่นะครับแต่ว่าเราได้รถใหญ่นะครับเราได้ตู้แอร์ด้วยนะครับ อย่างซูมไลออนนะครับหรือเป็น แชมป์แท็กเตอร์นะครับหรือ หรือจะเป็น เอฟ เอ็ม World ที่ว่าเนี่ยนะครับราคามันถูกกว่าญี่ปุ่นนะครับ แต่ก่อนนี่กลัวมากนะครับแต่เพราะว่าแต่ว่าพอเห็นเขามาทำอะไรที่ ที่ เรื่องการสต็อกอะไรนะครับ ก็คิดว่ามันก็น่าสนใจขึ้นนะครับ ไม่ได้น่ากลัว นะครับ แต่ว่าก็ต้องจับตาดูนะครับ ว่ามันจะ แค่ไหนนะครับ เป็นปิดงานแล้วมั้ง